ในส่วนต่อมานะครับ หลังจากที่เราได้ทำในส่วนของ line diagram เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาทำภาพขยายจาก line diagram เป็น Schematic diagram นะครับ มาเริ่มต้นที่ตรงนี้ครับ ตรงในแท็บ Document นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็จะเปิดในส่วนของ Drawing ห้า นะครับ Power Packaging Line ขึ้นมานะครับ ทีนี้ก็จะมีดอจะมีในส่วนของ Drawing ที่วาดไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คือ เอ็ม หนึ่ง ถึง เอ็ม สี่ ตรงนี้นะครับ ทีนี้ผมก็ต้องเพิ่ม เอ็ม ห้า ลงไปในแบบนะครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของการวาดสายไฟแบบ draw multiple wires นะครับ คือที่นี่นะครับ คลิกเลือก draw multiple wire นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะมากำหนดว่าเราใช้สายไฟเป็นกี่แบบนะครับสามเฟสสี่สาย สามเฟสห้าสายนะครับ ระยะห่างเท่าไหร่ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับ โดยการถ้าหากว่าจะเลือกสามเฟสห้าสาย เราก็check box ลงไปนะครับ แล้วก็ space between line คือช่วง gap ตรงนี้เราก็ต้องการระยะห่างเท่าไหร่เราก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ ทีนี้ผมมาดูที่นี่ครับในส่วนของไข่ปลาตรงนี้นะครับ browse browse ขึ้นมานะครับ ก็จะมีในส่วนของกรุ๊ปของสายไฟให้เลือกนะครับ ตรงนี้เป็นกรุ๊ป electrical นะครับ แล้วก็จะมีกรุ๊ปในส่วนของ hydraulic และกรุ๊ปของ pneumatic นะครับ ตรงนี้นะฮะ ถ้าเกิดเข้าไปลึกนิดนึงไปดูที่ Manager นะครับ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของการตั้งค่าต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Line Color นะครับในส่วนของ Line Type นะครับ แล้วก็ Equipotential นะครับ ก็คือเป็นพวกโค้ดต่างๆนะครับ ของสายไฟที่เราจะกำหนดเป็นค่าเฉพาะทางนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะ modify ได้ในภายหลังนะครับ ตรงนี้ขออนุญาต close นะครับ แล้วก็ close อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ผมเลือกใช้เป็นอขออภัย ตรงนี้ผมเลือกจะจะเลือกใช้เป็น each phase with a color นะครับ ที่นี่ผม select นะครับ แล้วก็ผมจะไม่ใช้ในส่วนของ neutral นะครับ ก็จะเลือกเป็น สามเฟสนะครับ แล้วก็ protection หรือ ground นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเริ่มต้นที่ แอล หนึ่ง นะครับ ผมก็ แอล หนึ่ง อยู่ที่นี่นะครับ เส้น แอล หนึ่ง ผมก็ เลื่อน cross hair มาที่ แอล หนึ่ง นะครับ ทีนี้ในส่วนตรงนี้นะครับ นั่นคือเป็นการกำหนดทิศทางจาก แอล หนึ่ง ว่าจะไล่มาจาก ข้างบนลงข้างล่าง หรือจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนนะครับ ตรงนี้ผมไล่จากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ อ่านะครับ จะเป็นระดับตามนี้ ผมก็ วาดมาเรื่อยๆนะครับ ถึงจุดนี้ผม ก็เอียงซ้ายเอียงขวาเพื่อจะ blend สายไฟนะครับ ตรงนี้ ขึ้นบนลงล่างนะครับ ขออภัย ขึ้นบนลงล่างเพื่อเอียงสายไฟนะครับ blend สายได้ตรงนี้ แล้วเราสามารถที่จะใช้ในส่วนของปุ่มนี้นะครับ Phase Inversion Space นะครับ เพื่อที่จะสลับส่วนของตำแหน่งของเฟสได้นะครับจากการคลิกที่นี่หรือจะเลือกใช้ Space Bar นะครับ ก็ได้ผลลัพธ์เช่นเดียวกันนะครับ เอาล่ะทีนี้ผมกด Escape ออกเพื่อยกเลิกการ blend นะครับ เอาล่ะ ขั้นตอนต่อมานะครับ ก็ผมจะใช้ในส่วนของ Symbol นะครับ เรียกเข้ามา ในส่วนของเอ่อ line diagram ตรงนี้คือเราจะลง เอ็ม ห้า ไว้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะต้องทำเช่นเดียวกันกับในส่วนของ Schematic นะครับ เพื่อให้ drawing นี้เกิดการ cross reference กันนั่นเอง เพราะว่าตรงนี้คือส่วนของภาคขยายของ line diagram นะครับ ทีนี้ผมก็มาที่นี่ครับ search นะครับอ่า แล้วก็มาดูในส่วนของไฟล์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมพิมพ์ข้อมอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ง่ายๆครับ แล้วก็เลือกที่นี่ครับมอเตอร์นะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็ไปที่ ตรงนี้นะครับ ก็คือมาที่ในส่วนของ number ตรงนี้เพื่อเปลี่ยนแท็กให้เป็น number ห้า นะครับ หลังจากนั้นสวิตช์นี้จะเปลี่ยน status นะครับ ก็คือ this mark already exists นะครับ ก็คือมีการระบุไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็คลิกลงไปนะครับ เขาก็จะวิ่งเข้าไปหาตัว เอ็ม ห้า ที่ผมได้สร้างไว้ที่หน้าของ line diagram นะครับ ค่า property ต่างๆ ก็จะโหลดมาทันที หลังจากนั้นผมกดโอเคนะครับ นี่ฮะ ค่า property ต่างๆ เขาจะโหลดมาทันที และทีนี้สังเกตนะครับ เมื่อกี้ผมวางทับเส้นไว้นะครับ พอผม assign ในส่วนของแท็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เส้นเขาก็จะถูก trim อัตโนมัติเลยนะครับ ถัดมานะฮะ ทีนี้ก็มาดูที่ในส่วนของตัวอุปกรณ์ตัวอื่นนะครับ ตรงนี้ในส่วนของการทำซ้ำเนี่ย ถ้าหากว่ามีอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับ เราสามารถ Copy นะครับโดยใช้ Copy Clipboard อย่าง Ctrl C แล้วก็ Paste Ctrl V ได้ทันทีนะครับ ผมก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็กด ที่นี่ด้วยนะครับ กดแล้วก็กด Ctrl ค้างไว้นะครับ เลือก สอง ตัวนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ หลังจากนั้นก็ Ctrl V เพื่อ Paste นะครับ แล้วก็มาวางในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะครับ ทีนี้สังเกตนะครับ ก็คือในส่วนของแท็กนะครับ เขาจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ จากเดิมเป็น คิว สาม ตอนนี้ก็มาเป็น คิว สิบเอ็ด เค สาม เป็น เค สิบเอ็ด ก็คือเขาจะนับบวกหนึ่งจากตัวสุดท้ายที่มีอยู่ในโปรเจกต์นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมก็จะกลับมาดูที่ในส่วนของ Packaging Line ครั้งหนึ่งนะครับว่า ตรงนี้ ในส่วนของ เอ็ม ห้า เนี่ยใช้ ในส่วนของ Contact เบอร์อะไรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เค สี่ นะครับ คิว สี่ เค สี่ นะครับ ทีนี้ผมก็จะจะมาจัดการ cross reference ให้ตรงกันนะครับ โดยการคลิกซ้ายตัว symbol นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเลือก symbol property นะฮะ หลังจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นหมายเลขสี่นะครับ กดกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งนะครับ แล้วกดโอเคนะครับ ก็จะเป็นการ cross reference นะครับ ได้ทำซ้ำเช่นเดียวกันกับ เค สิบเอ็ด นี่ฮะเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้จากแบบตรงนี้นะครับ ในส่วนของ line diagram ก็จะพบว่าเราจะมีในส่วนของถ้าหากผ่านในส่วนของ คิว สี่ เค สี่ มาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีในส่วนของ Terminal Strip นะครับ ก่อนที่จะมีสายไฟ ดับเบิลยู สิบ ผ่านไปถึงมอเตอร์นะครับ ตรงนี้ก็มาจัดการในส่วนของ Terminal Strip เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะเลือกเป็นในส่วนของ Insert Terminal นะฮะ ทีนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ drag ลงมานะครับ แล้วก็กำหนด flow นะครับ เห็นปุ่มแดงๆไหมครับ สามเหลี่ยมแดงๆตรงนี้นะครับ ก็คือเป็น flow ของกระแสนะครับ ตรงนี้ทิศทางวิ่งหามอเตอร์นะครับ หลังจากนั้นคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้พอคลิกซ้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาที่ dialog box ในส่วนของ Terminal Property นะครับ เราก็จะมาเลือกในส่วนของ Terminal ที่เราจะเรียกใช้นะครับ ตรงนี้ Terminal ที่อยู่ในแบบ line diagram คือ Terminal เอ็กซ์ หนึ่ง ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นผมก็กด OK All Terminal นะครับ ทีนี้ Terminal ก็จะถูกเรียกใช้งานอัตโนมัตินะครับ ตรงนี้คือ number สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ซึ่งถ้าหากกลับไปดูนะครับ ในส่วนของ line diagram ที่เราระบุไปที่นี่นะครับ ดับเบิลคลิกเลือกขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น number ตรงกันกับชุดนี้นะครับ คือ สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า และ ยี่สิบ ตามนี้นะครับ